ขบวนแห่ต้นเทียน ซึ่งเมื่อเช้าก็เป็นพิธีเปิดงานการเคลื่อนขบวนรถเทียนจำนวน 22 วัดนะฮะถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ หลายท่านเดินมาถามว่าเราจะได้ชมขบวนต้นเทียนในงานไหนฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยว่าณบริเวณลานย่าโมแห่งนี้นะฮะ จะเตรียมสถานที่เพื่อรอต้นเทียนที่กำลัง เคลื่อนขบวนไปรอบๆเมืองจังหวัดนครราชสีมา แล้วจะเข้ามารวมกันในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะก็จะขึ้นอยู่กับ ความช้าเร็วของขบวนเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนมาตามทุกเส้นทางจำนวนมากนะแล้วก็ขบวนต้นเทียนอีก 22 ขบวน 22 วัดเนี่ยจำนวนมากจริงๆ ก็อาจจะทำให้ ล่าช้าบ้าง เล็กน้อยนะแต่ถึงอย่างไร พิธีเปิดและการนำต้นเทียนเข้าบริเวณงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นจะได้นำเรียนชี้แจง พี่น้องแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมารอคอยชมต้นเทียนบริเวณลานหญ้าอาจจะไปทำกิจกรรม หรือว่าเดินดูเดินช็อปเดินชิมอาหารได้ก่อนนะฮะหรือว่าถ้าท่านอยากจะจับจองพื้นที่ก็ ขอเชิญได้ตามสะดวกตามสบายของทุกๆท่านนะครับ หลังจากเมื่อเช้าได้ทำพิธีเปิดงานการเคลื่อนขบวนรถแห่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาฮะโดยการนำของท่าน
ขอบคุณสายบุญสายศรัทธากันด้วยนะครับวันนี้
ประเสริฐบุญใจสุขนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาฮะ
ที่ร่วมทำบุญกับทางวัดวันนี้เราได้หยิบยกนะครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน
องค์พระพุทธรูปจำลองของหลวงพ่อขาววัดสะเพงนะครับ เป็นพระประจำวัดสะเพงนะครับ
ที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีครับท่านเทวัญลิปตพัลลภครับ
มาให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญสักการะกันอยู่ที่หน้ารถ นะครับ
ได้ กล่าวเปิดงานแล้วก็กระทำพิธีปล่อยขบวนรถต้นเทียน
ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมซื้อขนมให้กับหนูโนบิตะนะครับวันนี้
พรรษาตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ อันนี้หนูอิ่มแน่นอนครับนะ
และในวันนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับนะครับเงินที่ซื้อขนมให้กับหนูครับ
เราจะมีขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน
นะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้
ซึ่งจะทำการตั้งขบวนบริเวณสี่แยกทางใหม่เช่นกันนะฮะในเวลา 17 นาฬิกานะฮะแล้วก็ จะเคลื่อนขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานฮะมายังบริเวณลาน อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีแห่งนี้ครับ โดยจะเริ่มต้นด้วย การนำขบวนจากวงโยธวาทิตโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับ แล้วก็ ติดตามด้วย ผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ขออนุญาตนำเรียนคร่าวๆไปยังประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้อง แล้วก็
มีแล้วของขวัญ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมา
นะครับเจอกับหนู
ท่องเที่ยวชมแห่เทียนวันนี้ที่โคราช
นะครับจะมา
สีนะครับ
ให้กับพี่น้องนะ
เรายินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ หลังจากเมื่อเช้าก็มีการ ถ่ายทอดสด อย่างเป็นทางการให้พี่น้องชาวไทยได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศจาก ไทยรัฐทีวีจากรายการตลอดข่าวนะฮะ ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจพี่น้องชาวโคราชเราซึ่งก็เป็นครั้งแรกของโคราชเช่นกัน ในการจัด งานแห่เทียนครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ที่ได้รับการสนับสนุนจากไทยรัฐทีวี ทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เช้านะครับเทศบาลนครนครราชสีมาต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สังเวียนแห่งธรรมงามล้ำเหลือแค่หนึ่งของภาษามังคลาจารย์ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ครับ
เฮ้ยคุ้มค่า ซื้อผ้าผมมา
<laughs>
เช็คเช็คยินดีต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปผ่านมาในขณะนี้นะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านอยู่ในบรรยากาศของงานแสงเทียนแห่งธรรมงามล้ำเมืองย่า 72 พรรษามหาราชานะคะโดยคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนครนครราชสีมานำโดยท่านประเสริฐบุญใจสุขนะคะรอง นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาพร้อมด้วยนะคะรองนายกทั้งสี่ท่านโดยเฉพาะงานนี้นะคะท่านรองชัชวาลวงจรนะคะเป็นเจ้าของงานที่ บริหารงานตาม คอนเซ็ปต์งานนะคะปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของสรรพกำลังของเจ้าหน้าที่นำโดยท่านปลัดนงคารสุคนธสาครนะคะซึ่งนำเป็นแม่ทีมแม่ทัพในการบริหารจัดการในการจัดงานในครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่อลังการนะคะแล้วก็อยากจะนำเรียนกำหนดการตอนนี้ขณะนี้นะคะเบื้องต้นคร่าวๆนะคะขณะนี้ขบวนต้นเทียนของประเภทก นะคะประเภทกได้นะคะ เคลื่อนขบวนไปยังเส้นทางตาม ผังรอบเมืองนะคะแล้วก็จะตามไปด้วยประเภทขอนะคะประเภทขอจำนวน6ขบวนแล้วก็ในส่วนของประเภทคอก็จะจอดให้ท่านนะได้รับชมต้นเทียนอยู่ทางด้านหลังครูสุพลนะคะ ค่ะแล้วก็ ขณะนี้นะคะก็เพิ่งจะผ่านไปได้นะคะสักประมาณ5ขบวนเองนะคะบริเวณหน้าคณะกรรมการตัดสินตรงหน้าคลังใหม่นะคะ ท่านที่รอชมนะคะก็อาจจะต้องได้รอจนถึงบ่ายโมงนะต้นเทียนถึงจะมาจอดประจำจุดให้ท่านได้ชื่นชม นะคะหลังจากนั้นเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณนะคะก็จะมีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะถ้วยพระราชทานประเภทกและประเภทขนะคะในส่วนของการประกวดต้นเทียนนะแล้วก็จะตามไปด้วยขบวนนะคะซึ่งประกอบไปด้วย10ขบวน ซึ่งเป็นขบวนที่ร้อยเรียง นะคะในเรื่องของการงานประเพณีที่มีความอลังการนะคะพิธี เคลื่อนขบวนของ ถ้วยพระราชทานก็จะนำโดย สำนักงาน ค่ะแล้วก็ ขบวนแรกนะคะเป็นขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะซึ่งประกอบด้วยขบวนอาทิตย์ของโรงเรียนสุรนารีผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะด้วยพนักงานครูเทศบาลสวมชุดไทยสีขาวพนักงานเทศบาลพนักงานครูในสังกัด เทศบาลนครนครราชสีมาสวมชุดผ้าไทยสีม่วงถือธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะก็จะเป็นกลุ่มดนตรีอภิการสวมชุดผ้าไทยสีม่วง นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะประธานในพิธีนะคะก็ได้เชิญหลวงพ่อโต นะคะ ก็ ราชทาน เพื่อ ราชทาน เดินทางมายังที่บริเวณลานโคราชแห่งนี้นะคะผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานประเภทกและประเภทข นำถ้วยขึ้นประดิษฐานไว้ ณพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์ ที่ประธานในพิธีนะคะท่านเป็นเกียรติ รอง รองนายกเทศบาลนครนายกได้ทำสวมถ้วย นะคะ หลังจากการทำพิธีเปิดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนที่หนึ่ง ขบวนพระราชราชาของ ไม่ธรรมราชานะคะก็จะนำโดยโรงพยาบาล นะคะก็
บรรยากาศชมการแห่เทียนพรรษา เทศบาลนครนครราชสีมา หนาแน่น คึกคัก กว่าทุกๆปี นะครับ กระบวนเทียนพรรษาก็เริ่มที่จะ มาดำเนินการ ส่งเทียนประกวดกันเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะประเภทกประเภทขอประเภทคอ เพราะว่าเหตุการณ์ ที่ผ่านไป ก็เป็นปกติหมดไม่มีโควิดไม่มีอะไร ทุกคนก็ สามารถยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ต้องใส่แมสเดินมาชมการขบวนแห่เทียนหลังจากที่ ซบเซามา 2-3 ปีเนื่องจากโรคโควิด บรรยายข่าวโดยลุงป่องมงคลโคราช นายมงคลประดิษฐ์ค่าย